สวัสดีนะครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ สวัสดีเพื่อนๆช่างทุกคนนะครับ วันนี้ ก็จะพามาดูนะครับวิธี ตำแหน่งนะครับตำแหน่งแบตเตอรี่ของ honda gIorno นะครับ ตัวนี้ใหม่ล่าสุดเลยนะครับ สำหรับแบตเตอรี่นั้นนะครับ รุ่นนี้จะอยู่ตรงบริเวณ ด้านหน้านะครับ ก็คือบริเวณนี้นะครับ วิธีถอดก็คือ จะมีน็อตสองตัวนะครับ อยู่สองฝั่ง ซ้ายขวานะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็ด้านล่างนะครับจะเป็นหมุดยาง ตัวนี้นะครับ สองตัวเหมือนกัน เราก็ถอด ค่อยๆดึงออกมานะครับ
สไลด์ลง
ให้สังเกตนะครับ ตัวนี้นะครับ จะเป็นเดือย นะครับ แล้วก็แบตเตอรี่นะครับจะอยู่ตรงด้านหน้านะครับ ก็คือตรงนี้นะครับ ฝากไว้ด้วยครับ จีออโน่